เย้วู้สวัสดีครับ
ว้าวสวัสดีค่ะ
<laughs> พี่หลิงงง
วู
จะโห่ร้องทำไม
้ วู้อะไรโอเค
จะโห่ร้องต้นรายการทำไมนะครับมาอยู่กับทีซีกล้านะครับ แล้วก็ทีซีหลิงนะครับในรายการ
ค่ะ
Sawasdee Thailand นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทุ่มหนึ่งจนถึงสองทุ่ม
ถูกต้องคือหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มเลยหนึ่งชั่วโมงจะอยู่กับเราแล้วอาทิตย์นี้ก็จะอยู่กับเราทั้งอาทิตย์เพื่อฉลองแบบอาทิตย์วาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่แล้ว
เออ นั่นแหละ ก็ติดตามเราได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็
ครับ
Instagram ด้วย
ฮะวันนี้ในเบรกที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์เข้าใหม่เนี่ยมาฝากกันด้วยถึงสามเรื่องด้วยกันแต่ขอโทษทีพอดีไม่ได้ไปดูมา <laughs> ก็วันจัดรายการที่นี่ไง
ค่ะ อื ม
ก็เลยไม่ได้ไปดู
ถูกต้องใช่แต่ว่ายังไงก็อัปเดตได้เลยนะวันอังคารแบบนี้แล้ววันพฤหัสคุณจะได้ไปแบบจองตั๋วหนังแล้วก็ไปดูได้เลย
<laughs> นะครับ ครับ
เพราะว่าหนังสามเรื่องสามรสที่เราจะนำมาเสนอวันนี้เนี่ยเป็นทั้งหนังไทยแล้วก็หนังเทศซึ่งจะเข้าในวันพฤหัสที่จะถึงนี้แล้วค่ะ
ใช่แล้ว ครับแล้วช่วงสุดท้ายของรายการนะครับซุปเปอร์เกมเช่นเคยนะครับ เรามีของรางวัลมาแจกถ้าเกิดว่าเข้ามาร่วมสนุกกับเรานะครับ ทางด้านนี้เลยนะครับ เป็น Perfume Body Cream นะครับผม หรือว่า Pretty Doll by ชมนั่นเอง
ใช่แล้วซึ่งเป็นแบรนด์ของคุณชมพู่อารยานั่นเองนะเขาบอกว่าเป็นครีมบำรุงผิว ซึ่งมันเป็น perfume คือว่ามันมีกลิ่นน้ำหอมลงไปด้วยเมื่อกี้แอบดมแล้วแบบหอมมากๆ
ใช่
แล้วเขาบอกมีการผสมผสานจากลิ้นจี่ใช่ป่ะแล้วก็จะมี Golden Quince ซึ่งจริงมันเป็นแอปเปิลชนิดหนึ่งนะคะและ
ครับ
คัพเค้กคือกลิ่นหลายๆ กลิ่นที่แบบหอมๆมารวมกันเลยในหลอดนี้ แค่โทรมาเล่นเกมกับเรานะ ตอบคำถามพูดคุยกันเล็กน้อย ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สาม ง่ายมากๆเลย
นะฮะ มีคัพเค้กมีกลิ่นคัพเค้กอยู่ในครีมขวดนี้
ใช่แล้ว
คุณพระมันต้องหอมขนาดไหนนะครับต้องลองไปดูโอ้นะฮะ
เฮ้ยมันหอมนะ ใครก็ตามสาวๆนะที่ชอบแบบทานเค้กอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เอามาทาตัวด้วย
ก็บีบเข้าปากไปเลย
แต่ไม่รู้ว่าแบบจะหอมจนแบบผึ้งมาตอมไหม
บีบบีบเข้าปากไปเลยไหม
ไม่ดี
ไม่ดี ไม่ได้ครับล้อเล่นแต่มันหอมมากจริงๆเมื่อกี้ลองดมดูแล้วนะครับ
ค่ะ
ลองดูแล้วกันนะครับร่วมสนุกกันได้เลย
ใช่ค่ะ
นะฮะโอเค
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มช่วงแรกกันดีกว่าไหมวันนี้มีอะไรมาอัปเดตให้คุณแน่นอนในช่วงแรกค่ะสวัสดีหน้าหนึ่ง
ครับ
ช่วงสวัสดีหน้าหนึ่ง เรื่องใหญ่ข่าวใหม่ ไม่รู้ว่าคุณรู้หรือยัง
เดี๋ยวเรื่องแรกให้พี่หลิงอัพดีกว่าเพราะพี่หลิงก็เป็นสาวในเหตุการณ์นี้
โอเค ใช่แล้วเอาสาวในเหตุการณ์นี้คือสาวอังกฤษนั่นเองที่จะเล่าและอัปเดตให้ฟังก็คือเขาไปทำ survey มาว่าสาวอังกฤษอยากได้อะไรเป็นของขวัญในวันวาเลนไทน์ใช่ป่ะ
ครับ
แล้วผลมันก็ออกมาว่าจริงๆอ่ะ Daily Mail ซึ่งเป็นสื่อแท็บเล็ตเลยนะของประเทศอังกฤษเขาก็บอกว่าจริงๆเขาไม่ได้อยากได้ของหรูหราของยิ่งใหญ่หรือของแพงอะไร
อ่า
อะไรเลยแต่สิ่งที่สาวๆอังกฤษอยากได้มากที่สุดนั่นคือจูบตอนเช้า ก่อนออกไปทำงานจากแฟนของพวกเธอนั่นเองนะคะเขาบอกว่าเนี่ยของขวัญเราเนี่ยซึ่งเป็นของขวัญวาเลนไทน์ที่ดีที่สุดเลย
ครับ
แล้วก็แบบใฝ่ฝันหามากที่สุด นั่นคือการจูบลาก่อนไปทำงานนั่นเองค่ะ
ครับ
แต่ไม่ใช่จูบเฉยๆนะ คือชายหนุ่มเนี่ยคือแฟนของคุณต้องแบบตั้งใจจูบด้วยท่าทีที่อ่อนโยนและโรแมนติกด้วย
โรแมนติกด้วยแต่ว่าเวลาจะจูบกันก็ไม่ต้องถอดเสื้อกันขนาดตะกี้ก็ได้นะครับผม <laughs> เขาไปสำรวจมาแล้วนะครับจากคนที่อังกฤษนะครับถึง ห้าพัน คนด้วยกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้คำตอบอย่างที่พี่หลิงบอกนะครับบอกว่าต้องแบบ คือเขาบอกว่า เห็นสิ่งเหล่านี้มีค่ากว่าของที่มอบให้กันด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันดูมีค่ากว่าช่อกุหลาบช่อใหญ่ๆซะอีกอะนะครับแล้วก็ผลสำรวจก็ทำให้ทราบว่าหนุ่มสาวชาวอังกฤษนะครับมองว่าการจูบเนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำกันทุกวันนะ
ใช่แล้วค่ะ อืม
เป็นสิ่งสำคัญที่ห้ามขาดในแต่ละวันเลยในชีวิตต้องการมันมากเลยนะครับ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ทำได้ง่ายแต่ก็ยิ่งใหญ่มากๆเลยสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์
อืม ถูกต้อง
เขาคิดกันแบบนี้
ใช่แล้วแล้วทางด้านนักจิตวิทยาเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยจากสถิติพวกเนี้ยชี้ให้เห็นเลยถึงความสัมพันธ์ของผู้ชายกับผู้หญิงในประเทศอังกฤษว่าจริงๆอ่ะการแสดงออกความรักคุณไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ
ครับ
ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเลย ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะ ถ้าแฟนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงแหละจะไม่แสดงออกความรักกัน เพราะว่าถ้าพูดถึงวัฒนธรรมไทยอาจจะไม่เหมือนกับวัฒนธรรมฝรั่ง
อ่า ครับ
คือวัฒนธรรมฝรั่งอาจจะเป็นวัฒนธรรมที่มักจะแสดงออกทางด้านความรักกัน ซึ่งการกอดการจูบการหอมกันเนี่ยก็ถือเป็นการแสดงความรักอย่างหนึ่งนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นการให้ของขวัญที่อย่างที่บอกนะครับว่าไม่แพงเลยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะฮะ
อืม
แต่อย่างที่บอกนะครับก็ต้องสำคัญตรงที่อารมณ์ความรู้สึกมันต้องดูดดื่มนะครับให้เขารู้สึกจริงๆว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่มอบให้เป็นเพื่อเป็นของขวัญนะ
ใช่ค่ะ เออ
ไม่ใช่การจูบแบบป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะวันๆผ่านๆไปส่งๆให้แบบเออจูบแล้วอะไรแบบเนี้ย
ถูกต้อง ใช่แล้ว
นะครับมันต้องอย่างที่บอกอ่ะมันต้อง deep deep kiss อ่ะ
ใช่ มันเป็นต้องเป็นจูบต้องเป็นคิสเป็นการกอดการหอมที่เฮ้ย
อืม ใช่
รู้สึกว่าเนี่ยมาจากความรักจริงๆนะคะ
นะครับเอ็กซ์ โอ เอ็กซ์โอ จริงๆ แล้วก็มีผลสำรวจมานะครับเขาบอกว่าชาวอังกฤษนะครับเพียง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับคืออยากได้ของขวัญที่แบบไม่ใช่ไม่ใช่การจูบอะอาจจะเป็นชุดชั้นในหรือว่าจะเป็นล่อช่อดอกกุหลาบอะไรแบบนี้นะก็จะมันจะเป็นส่วนน้อยซะส่วนใหญ่
อืม ถูกต้องอ้าวแล้วยังมีผลสำรวจมาด้วยก็คือเราจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก็เป็น
นะครับ
สิบ สิ่งที่ผู้ชายอยากได้นะคะในวันวาเลนไทน์แล้วก็อีก
ครับ
สิบ อย่างที่ผู้หญิงอยากได้เริ่มจากสิ่งที่ชายหนุ่มดีกว่าต้องการในการสานสัมพันธ์กับผู้หญิงสักคน นั่นคืออย่างแรกเขาบอกว่าจูบลาทุกเช้าก่อนไปทำงานนั่นเองอ้าวอันนี้นะเมื่อกี้บอกไปแล้วอันที่สอง
ครับ ครับ
การออกไปดินเนอร์กัน
อ่า
การบอกรักโดยไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ยสมมติว่าแฟนทำกับข้าวอยู่แล้วอยู่ดีก็เข้าไปข้างหลังก็แบบเฮ้ยฉันรักเธออะไรอย่างงี้โรแมนติกปะล่ะเอ้ย
อืม ครับแต่นี้ของของฝ่ายชายนะฮะ
ค่ะใช่
นะครับ
ออกไปเที่ยวกลางคืนด้วยเที่ยวสุดสัปดาห์อย่างโรแมนติกแล้วก็การแบบเดินสวีทหวานแหววช้อปปิ้งอะไรเงี้ยไปด้วยกันนะคะ
นะ ครับ
ได้ทานอาหารโปรดที่คนรักทำให้
นะฮะให้แฟนทำข้าวให้กินอ่ะ
หรือว่า ใช่แล้วหรือว่าผู้ชายทำผู้ชายเออนะอ๋อให้ผู้หญิงทำกับข้าวให้เราทานถูกไหมอ่ะอย่างที่แปดก็คือได้รับของขวัญโดยไม่มีเหตุผล
ให้ผู้หญิงทำให้กิน นะ ใช่ครับ
และได้รับข้อความบอกรักสุดท้ายก็คือได้รับดอกไม้
อ่านะครับผม
อืม
อ่ะอันนี้คือ สิบ ข้อที่ฝ่ายชายต้องการ
ใช่
ทีนี้มาดูว่า
ใช่ค่ะ
สิบ ข้อ สิบ อันดับต้นๆเลยที่ฝ่ายหญิงต้องการบ้างมีอะไรบ้างนะครับข้อแรกตรงกันก็คือจูบลาก่อนไปทำงาน
อืม ค่ะ
ตรงกับผู้หญิงเลยนะ แสดงว่าชายหญิงซิงค์กันแล้วนะ
อืมเหมือนกันเหมือนกัน
มันต้องรีบทำแล้วแหละเพราะว่ามันอันดับหนึ่งของทั้งทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะครับ
ค่ะ
สองคือการบอกรักโดยไม่รู้ตัว
อืม
อันนี้คือแบบสมมติฝ่ายหญิงแบบอาจจะเดินเดินอยู่หรือว่าทำอะไรเครียดๆอยู่ดีฝ่ายชายก็แบบเผลอบอกมารักคุณนะ อย่างเงี้ยมันก็จะแบบเอ้ยอะไรจะมาบอกอะไรตอนนี้อะไรเงี้ยแต่มันอาจจะแอบไปเขินม้วนอยู่หลังบ้านไปแล้ว
อืม ใช่ ต้อง
แบบนี้นะครับ หรือว่าออกไปเที่ยวกลางคืนด้วยกันนะครับไป
ค่ะ ค่ะ
nightlife ด้วยกันนะครับดินเนอร์อันนี้อาจจะมาที่อันดับที่สี่นะครับในขณะที่ตะกี้เนี่ยฝ่ายฝ่ายชายเป็นอันดับสองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การไปเดินเล่นอย่างหวานแหววจูงมือสวีทกันในสวนสาธารณะนะครับหรือว่าแบบที่ที่มันโรแมนติกดูมันชิลๆมีอากาศแบบเย็นๆสบายๆพัดเราตลอดเวลา
อืม อืม
นะครับแล้วก็มีได้รับของขวัญโดยไม่มีเหตุผลนี่อันดับที่หกก็อาจจะแบบไม่ต้องเป็นวาเลนไทน์ไม่ต้องเป็นวันหยุด
ค่ะ
spring break หรือไม่ต้องวันปีใหม่อยู่ดีก็ไปเที่ยวมาอ่ะให้ของขวัญ
อ่า
แบบเนี้ยนะครับผู้หญิงเขาอยากได้แบบนี้นะครับผมเจ็ดคือเที่ยวสุดสัปดาห์ไป weekend กันให้แบบโรแมนติกเหมือนฮันนีมูนทุกๆครั้งนะครับแปดคือทานอาหารที่โปรดด้วยกัน แล้วก็มีได้รับดอกไม้ แล้วก็ได้รับข้อความบอกรักหรือแอบจีบกันอย่างนี้เหมือนตอนใหม่ๆครับ
เออถ้า ถ้าดูแล้วสิบอย่างเนี้ยที่สิ่งที่ผู้หญิงอังกฤษหรือผู้ชายอังกฤษอยากได้ก็เป็นสิ่งที่ผู้หญิงไทยและผู้ชายไทยก็อยากได้หรือว่าต้องการเหมือนกัน
ครับ ก็น่าจะอยากได้ ครับ
ลองสำรวจตัวเองดูว่าตอนเนี้ยเราจริงๆคนรักอาจจะไม่ใช่คนรักหรือแฟนหรือสามีภรรยาอะไรเงี้ยอาจจะเป็นครอบครัวเราหรือเพื่อนหรือน้องสาวน้องชายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะลองดูว่าเราทำอะไรอย่างนี้หรือยังหรือว่าเราอาจจะเพิ่มในการแบบกระทำแบบอะไร
ครับ ครับ
sweet sweet นิดนึงให้เขาอะไรเงี้ยเขาจะได้แบบเฮ้ย
ฮะ
happy แบบเฮ้ยชีวิตนี้แบบแล้ววันนี้เป็นวันที่แบบมีความสุขได้นะคะอืม
ใช่ นะครับแนวคิดเดียวกับวันวันพ่อวันแม่นะวันวาเลนไทน์ก็เหมือนกันก็ให้ความรักกันตลอดทุกวันได้
ใช่ ต้อง
นะฮะมาข่าวที่สองดีกว่า
ข่าวที่สองค่ะ
กี้
อันนี้เกี่ยวกับ
move กันข้ามโลกเลยทีเดียวเมื่อกี้อยู่ที่อังกฤษใช่ไหมครับนี่มาที่เซี่ยงไฮ้กันบ้างดีกว่านะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนถ้าถามว่าแบบเอ้ยเมืองแฟชั่นในเขาเรียกว่าในอุดมคติของเราในความคิดของเราเนี่ยนะครับคือประเทศอะไรหรือเมืองอะไรเราก็อาจจะคิดไปต่างๆฮ่องกงใช่ไหมครับหรือจะเป็นฝั่งยุโรปบ้างหรือปารีส
ใช่ค่ะ อืม อ่า ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสปารีสนะ
เออลอนดอนนิวยอร์ก
ลอนดอน อ่ะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นก็อาจจะใช่ก็จะเป็นสไตล์ของเขาแต่มีผลสำรวจออกมาเขาบอกว่าเซี่ยงไฮ้ฮะเซี่ยงไฮ้ตอนนี้กลายเป็นเมืองแฟชั่นอันดับหนึ่งแล้วนะครับของเอเชีย
เออ อ๋อค่ะ
นะครับแทนฮ่องกงด้วย
อืม
นะครับ
โอเค เขามีผลสำรวจเนี่ยแหละจาก Global Language Monitor เขาเป็นบริษัทจัดอันดับเทรนด์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกแล้วเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยนะตอนเนี้ยเซี่ยงไฮ้ได้กลายเป็นเมืองแฟชั่นแทนเอแห่งเอเชียแทนฮ่องกงไปแล้ว เพราะปีที่แล้วใช่ไหมเขาทำผลสำรวจมาแล้วเซี่ยงไฮ้เนี่ยได้อันดับยี่สิบสอง
นะครับ ครับ
ค่ะ แต่ปีนี้นี่อยู่ดีก็กระโดดแบบพรวดพราดขึ้นมาอยู่อันดับที่
ครับ
สิบ
ติด top สิบ กันไปเลยทีเดียวนะครับตอน่นี้เซี่ยงไฮ้ก็เลยกลายเป็นเมืองหลวงแฟชั่นแห่งเอเชียไปแล้วก็เลยแทนที่ฮ่องกงไปโดยปริยายเพราะอันดับเขาขึ้นมาสูงกว่า
ใช ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับผมโดยเราจะมาเล่าสิบอันดับให้ฟังกันนะครับเมืองหลวงแฟชั่นโลกในปี
ค่ะ
สองพันสิบสาม นะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาทำกันตอนสิ้นปีอะไรเงี้ยนะ ก็ได้แก่อันดับหนึ่งนะครับก็คือนิวยอร์กตะกี้พี่หลิงตอบถูกนี่ถูกต้องนะครับอันดับหนึ่งเลยมาแรงที่สุดแล้วก็นะมันก็จะมี
ค่ะ อืม
fashion week อะไรของเขามากมายอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็มีอันดับสองครับก็คือปารีสนั่นเองนะครับอันดับสามคือลอนดอน
ใช่ คือประเทศอังกฤษใช่ไหม
ใช่แล้วก็อันดับที่สี่ครับลอสแองเจลิสนะครับที่สหรัฐอเมริกานะครับฝั่ง West นะฮะ
ค่ะ
อันดับที่ห้าคือบาร์เซโลนาโอ้
สเปน
สเปนเอออันนี้ก็หลุดหลุดโผล่มาคือเราเราเรานึกไม่ถึงแต่ว่าเขาก็คงดังในฝั่งยุโรปของเขา
จริงๆ สเปนเป็นประเทศที่มีแฟชั่นอะไรก็ตาม เช่น อ่ะ เอ็ม เอ็น จี สมมตินะแบรนด์เนี้ยก็ของเขาหลายแบรนด์มากที่อยู่ในเมืองไทยทุกวันนี้เป็นของสเปน
ครับ อืม วิลึก
และอยู่ที่บาร์เซโลนาใช่
จริงเหรอ
บาร์เซโลนาก็จะมีมีเมืองหลวงของเขาใช่ป่ะ
ลึก
แล้วก็บาร์เซโลนาซึ่งคนชอบไปช้อปปิ้งแล้วก็ไปเที่ยวด้วยเมืองนี้ก็สวยนะ
ครับ
โอเค
โอเคอันดับหกครับโรมนั่นเองนะฮะอันนี้ยังโอเคแล้วก็พอนึกออกประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ยเจ็ดเบอร์ลินนะครับเบอร์ลินนี่อยู่เยอรมนีฮะ
คือโรมอิตาลี ค่ะ ใช่ค่ะ
เยอรมนีแล้วก็แปดคือซิดนีย์ครับ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนั่นเองเก้าคือแอนต์เวิร์ปอันนี้จะอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ช่องเราเคยพาไปเที่ยวนะมีรายการพี่เป้อินไซเดอร์อะไรอย่างนี้ก็พาไปเที่ยวอยู่
อ่ะถูกต้องอยู่ที่เบลเยียมใช่ไหม
ใช่ครับเบลเยียมนะครับและอันดับที่สิบครับก็อย่างที่บอกไปเซี่ยงไฮ้ช่างไฮ้นั่นเอง
เออซึ่งรายงานเขาระบุเลยว่าเซี่ยงไฮ้ตอนนี้มีความก้าวหน้ามากๆเลยด้านแฟชั่นนะคะ
นะ ครับ
เราเรามาดูประเทศอื่นๆในเอเชียดีกว่า อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นเขาอยู่ที่อันดับที่ สิบเอ็ด นะคะ
ต่อจากเซี่ยงไฮ้เลย
สิงคโปร์อันดับที่ สิบเก้า และฮ่องกงวันก็หลุดมาปีนี้อยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบ นั่นเอง
ครับ
แล้วจากข้อมูลพบด้วยว่าลูกค้าเซี่ยงไฮ้แฟชั่นในเซี่ยงไฮ้ตอนนี้
คือ
คือแซงหน้าลูกค้าที่แบบช้อปปิ้งในนิวยอร์กแล้วเรียบร้อย ในแง่ของเงินที่จ่ายลงไปอ่ะ
อ่าก็อย่างเช่นสมมติ
เออแปลว่า
เออแปลว่า
แปลว่าอะไร
อย่างเช่นสมมตินะครับคนที่นิวยอร์กเวลาช้อปปิ้งกันเขาเฉลี่ยคนที่ออกไปช้อปปิ้งกันเวลาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแพงๆหรือว่าซื้ออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น Luxury Product ทั้งหลายนะครับเขาเฉลี่ยออกมาจากแบบในกลุ่มตลาดที่ไปช้อปปิ้งกันนะครับออกมาคนหนึ่งใช้จ่ายอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ถูกต้อง
นะฮะแต่พอไปที่เซี่ยงไฮ้
อันเนี้ย แปลว่าคนเซี่ยงไฮ้
double ครับเป็น สามหมื่น บาทต่อคนเฉลี่ยมาแล้ว
เออ ว้าวแปลว่าคนหนึ่งเนี่ยซื้อเขาอย่าอย่าคิดว่าคนจีนซื้อของปลอม
ครับ
อันนี้ไม่จริง อันนี้มันเป็นเทรนด์ใหม่แล้วโดยเฉพาะคนจีน
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีคนรวยขึ้นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยในประเทศจีนเขาก็จะใช้จ่ายกันนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเงิน สามหมื่น บาทจะเป็นเงินที่ถือว่าไม่มากสำหรับเขานะคะ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละด้วยเงินที่มากกว่า สอง เท่าเนี่ยที่เขาใช้จ่ายลงไปทำให้ตอนเนี้ยแฟชั่นในเซี่ยงไฮ้โดยเฉพาะแฟชั่นที่คนจีนจับจับจ่ายใช้สอยเนี่ย
ครับ ครับ
แบบถือว่าทะลุโลกมาก ๆ เลย แล้วนักวิเคราะห์ก็สังเกตอีกว่าเดี๋ยวแฟชั่นเทรนด์ในปีนี้ในเมืองจีนน่ะ
ครับ
จะมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
เป็นเป็น unique เหรอเป็นเป็นแบบเป็นตัวเขามากขึ้นอ่ะไม่ได้ไม่ได้ดูดจากคนคนอื่นมาละ
ใช่ แปลว่าคนจีน ใช่ เพราะเมื่อก่อนคนจีนก็จะได้รับอิทธิพลจากตะวันตกเยอะ เช่นหลุยส์ก็แห่กันไปซื้ออะไรเงี้ยถ้าสมมุติเราไปร้านหลุยส์ที่ไหนก็ตาม
ครับ อ่า
อย่างเช่นประเทศอังกฤษอย่างเงี้ย ที่เราเห็นจิ้มจิ้มชี้ชี้ซื้อซื้อง่ายๆเนี่ยคนจีนทั้งนั้น
อ่า
แต่เขาบอกว่าเฮ้ยมีนักวิเคราะห์แล้วว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยเทรนด์มันจะเปลี่ยนไปละ
อ่า มันจะล้นตลาด
ถ้าเห็นแฟชั่นเมื่อกี้จะมีความเป็นแบบจีนมากขึ้น
ครับ
Oriental มากขึ้นตะวันออกมากขึ้นนี่เองอืม
ครับ โอ้ยา จะครองโลกกันทางฝั่งนี้แล้วล่ะ
ทุกอุตสาหกรรมจริง
นะครับก็ลองไปดู นะครับโอ้โหก็ช็อปกันเยอะนะคนละสามหมื่นแปลว่าแบบคนหนึ่งเดินเข้าไปอาจจะห้าหมื่นคนหนึ่งเดินเข้าไปหมื่นหนึ่งแต่แบบเฉลี่ยมาสามหมื่นไม่ไม่น้อยนะ
ๆอืมไม่น้อยเลย
แบบปั๊บปั๊บก็สามหมื่นเสียไปแล้วนะ
ใช่แล้ว
บางทีมันเป็นเงินเงินเดือนเราแบบเกือบทั้งเดือนถ้าถ้าจะพูดนะแล้วเขาแบบใช้กันง่ายง่ายดายมากแสดงว่าเขารวยกันจริงๆนะครับทีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับก็จะเป็น
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
uniqueness มากขึ้นแล้วก็มาที่ Oriental เป็นฝั่งแบบจีนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็นะก็ยังจะมีอันที่อื่นอีกที่อาจจะเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมนะครับที่ปักกิ่งอะไรแบบนี้นะครับเป็นศูนย์กลางศิลปะแล้วก็ประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงตามแฟชั่นมากนักเพราะที่นี่เขายัง
ค่ะ
unique อยู่แล้วอะนะครับ
ใช่แล้วแต่ว่าเมืองใหญ่ๆเนี่ยอย่างเช่นเซี่ยงไฮ้เนี่ยแหละเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วเรียบร้อยอ่ะใครที่อยากจะลองไปช้อปปิ้งก็ลองไปได้เพราะเพราะหลิงว่าตอนนี้น่าจะมีความแบบ
ครับ ครับ
mix ทั้งแบบของที่เป็นแบรนด์เนมเลยก็มีน่าจะห้างอะไรเงี้ยได้ยินมาว่าใหญ่มากๆแล้วก็ทันสมัยมากๆและอีกทางเดียวกันถ้าคุณอยากจะไปเอ่อช้อปปิ้ง
ครับ
ของอย่างอื่นด้วยหลิงว่าก็น่าจะมีแบบครบครันกันเลยทีเดียวนะคะที่เซี่ยงไฮ้นั่นเอง
ครับ โอเคนะครับนี่ก็คือสวัสดีหน้าหนึ่งของเราในวันนี้นะครับทั้งที่ประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็ที่ประเทศจีนที่เซี่ยงไฮ้นั่นเองก็เป็นความรู้ใหม่ที่ตอนนี้มันแซงฮ่องกงไปแล้วจริงๆ
ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับก็มาเร็วมาแรงจริง
ถูกต้อง
ต้องหันมาดูว่าที่บ้านเรานี่เป็นยังไงกันบ้างแล้วตอนนี้นะครับ <laughs> ก็ต้องรีบไปให้ทันเขาหน่อยแล้วกันต้องออกวิ่งแล้วล่ะตอนนี้เราเหมือนเราเดินถอยหลังกันอยู่
อืม
นะครับเอามาช่วงหน้าดีกว่านะครับไปชมภาพยนตร์สามเรื่องจะมีตัวอย่างมาให้ชมกันนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้างติดตามช่วงหน้าครับกับ Sawasdee Thailand ครับ
ค่ะ ค่ะ